สวัสดีงามๆครับ FC ปี่น้อยครับ ปี่น้อยขัวไก่นี่สองตัวนะครับเนาะเอาไปเผาขนอ่อนขนวัวล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ปี่น้อยจะแกงใส่บะฟักครับ อันนี้เป็นบะฟักหม่นนะครับเนาะ วันนี้จะแกงใส่บะฟักหม่นให้ผ่อครับ มาเริ่มทำกันเลย ไก่มาสับกันครับ แกงบะฟักหม่นใส่ไก่ ก่อนเอามากกมาสับก็ไปเผาไฟดีๆนะครับเนาะ เผาขนอ่อนขนวัวมัน ขัวเรียบร้อย ไก่เฮาได้แล้ว อันนี้เป็นบะฟัก ฟักหม่นมีหลายยี่ห้อนะครับเนาะ แกนจะได้ก็มี ไปเดี๋ยวดิ มีหลายพันธุ์ครับ ปี่น้อยแกงหื้อผ่อถ้วยเดียวนะครับเนาะ แกงหื้อเมีย อันนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกค้า โอ้ เนื้อแน่นดีครับ เดี๋ยวปี่น้อยจะเก็บเม็ดไว้ปลูก พวกนี้ก็ตอนนั้น ครับ ไปล้างทำความสะอาดมันเรียบร้อยครับ เอามาหั่นครับมาหั่น ไม่ต้องซอยหนาเนาะครับเนาะ ซอยหนามันสุกจ้านะ มาให้บดีครับ จะหั่นจะได้ก็ได้นะครับสุดแท้แต่ จะหั่นลูกเต๋าจะหั่นอะไรอย่างก็ได้ เอาตามถนัดเอาตามความชื่นชอบได้เลยครับ โอ้กรอบดีครับพี่น้องครับ กรอบดีขนาดเลย แน่ ได้แกงฮือเมีย กินถ้วยเดียวนะครับเนาะ พี่น้อยเตรียมของไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับบะฟักกะหั่นเรียบร้อยนะครับเนาะ ไก่เมืองกะกกกะซับไว้เรียบร้อยครับ มาพอน้ำพริกมันครับ น้ำพริกเหมือนเดียวกับแกงหยวกกล้วยตะวานะครับเนาะนะครับแคบไว้ครับเอาไป อันนี้ก็แคบไว้ครับอยากไปลองเนี้ยลองทำก็ ถ่ายรูปไว้แคบไว้ครับ นะครับน้ำพริกมันก็มีประมาณเนี้ยนะครับเนาะเม็ดผักป้อม กระเทียมหอมขาวหอมแดงนะครับเนาะแล้วก็พริกแห้งนะครับเนาะใส่ข่าไปหน่อยใส่กะปิไปหน่อย ใส่จะไคร้ไปเหี่ยหน่อยนะครับเนาะไปตำน้ำพริกกันครับ พร้อมแล้วกับพริกลงไปในครกตำได้เลยครับ น้ำพริกแกงแคก็เจ้แบบนี้นะครับ น้ำพริกแกงแคก็เจ้แบบนี้เลย อันนี้เป็นบักแควน บักแควนนะครับเนาะบักแควนใส่ไปเลย เอาไปหน่อยโม่ไว้นะครับเนาะไว้ใส่แกงอ่อมจิ้น ใส่ไปตัวกันนี้ครับขาดไปได้เลยนะครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ น้ำพริกแกงบ้านเฮากับประมาณนี้นะครับเนาะถ้าบ่สะดวกตำคนเดียวอยู่ตึกอยู่หอก็สั่งไปน้อยได้ครับ แกงผักไม้ใส่เขือนี่เหมาะขนาดแกงอ่อมจิ้นก็ได้ใส่บักแฟนไปตัวเจ๊อีครับในน้ำพริกบ่ได้ใส่บักแฟนไปเด้อครับเด้อ แกงอ่อมจิ้นอ่อมไก่ก็เอาบักแฟนไปตำใส่คนเดียวครับ บางคนบางท่านเพิ่นบ่มักบ่ชอบกินเนาะครับเนาะ บางคนก็ขาดตึ้งบ่ได้ แกงหยวกกล้วยแกงบะฟัก พริกบ่ต้องไปใส่หลายนะครับเด้อมันบ่แป้พริกนะครับเนาะใส่น้อยเดียวก็เผ็ดเผ็ด ของพวกนี้มันจืด นะครับเนาะ มันเปิดห้องคนเฒ่าแก่เปิ้นว่ามันบ่แป้พริก ใส่พริกไปน้อยเดียวมันก็เผ็ดแล้วครับเนาะ เรียบร้อยพอแล้วครับ มาพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ พี่น้อยเยาะน้ำมันไปให้น้อยนะครับเนาะผัดน้ำพริกครับ น้ำพริกแกงเขาจะได้หอมนะครับเนาะ น้ำพริกที่เขาตำลงไปได้เลย นะครับ ไก่เดียวซับไว้ เอาเครื่องในมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะแหลวนะครับเนาะ เอามาพัดให้มันหอมๆครับพริกแกงเขาจะได้หอมนะครับเนาะ กับข้าวกับปลาจะได้ดีได้ล้ำนอกจากจะล้ำแล้วก็มันก็หอมด้วยนะครับเนาะ เนี่ยกับข้าวกับปลาเป็นประจ้าง มาฮัดมาเฮียนโฮครับพี่น้อยครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับเนาะ ถึงว่าวันนี้บ่ได้ยะกินให้ลูกให้ผัวกินกับวันหน้ามีลูกมีผัวก็จะได้ ยะให้ลูกให้หลานกินนะครับเนาะ ปัจจัยกันยะได้ครับเสน่ห์ปลายจังหวะเมียหลุ่มเมียหลงเนี่ยกับข้าวกับปลาให้ลูกให้เมียกินนี่ เวลาเลี้ยงผีเกียงเลี้ยงผีกระทะ เมียจำได้มดาเนาะครับเนาะ อ่ะ หอมขนาดนัก เริ่มจามเริ่มไอกับน้ำล้างโคกใส่ครับ <coughs> นั่น ทีนี้ก็เร่งแก๊สได้เลย นั่น เอาน้ำเติมครับ เติมน้ำไว้ น้ำเดือดแล้วก็บะฟักใส่ได้เลยครับ ฟักมันก็เหนียวก็แข็งเหมือนกันเนาะครับเนาะมันจะได้สุกได้เปื่อยไปตัวไก่เมืองเขานี่ครับ อันนี้เป็นพวงไข่ครับ เมียพี่น้อยมัก นะครับเนาะ อันนี้ตับก็คือเมีย นะ หวดไข่ครับ หนึ่งตัวก็มีน้อยเดียวนะครับเนาะ ช่วงที่รอคอยก็เตรียมวุ้นเส้นไว้ครับอันนี้เป็นชีกไว้บ่อกิ้วบ่อคูดไว้ครับ ผักป้อมใบหอม ตัวเองแล้วครับ ปรุงรสไปตัวได้เรื่อยๆครับพี่ได้ใส่ผงไอ้นี่ที่เป็นก้อนๆนี่ไปเหี่ยก้อนนะครับเนาะ นะครับ ปรุงรสตามใจชอบครับน้ำปูน้ำปลามันจืดมันจางใส่เข้าไป แกงบะฟักความรักดึงดูดนะครับเนาะ แกงบะฟักใส่งาหอมไปว่าง่อมหา คนเฒ่าบักเก่าเบิ่นว่าจังซ่าน หันเมนูแกงบะฟักนี่ก็คือเติงหาเมนูลกกาปลูกนาพุ่นนะครับเนี่ย โอ้บ้านเฮานี่ถ้าบะแกงหยวกกับแกงบะฟักมนใส่ไก่นะครับเนาะลกกาปลูกนาแต่ก่อนเพิ่นเอามือเอาวันกันนะครับเนาะ มือมีเป็น50-60 มือครับลกกาปลูกนานี่แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันเนาะครับเนาะบ้านเฮาสมัยก่อน เติงตอนมานี่หาบข้าวหาบน้ำไปกินกันห้างตรงพุ่น ม่วนครับแต่ก่อนเป็นสมัยเป็น บ่าวบ้ากี <laughs> ไม่เดี๋ยวนี้วิถีชีวิตการ เนี่ยกับตรงกับน้ำมันก็เปลี่ยนไปเนาะครับเนาะ รถเกี่ยวข้าวเบิ่มเบิ่ม เจ้ามันไปยืนอยู่คนเดียว ไปแผว ไปรอขายข้าวโฮงสีปู้น สมัยก่อนนี่เอามื้อเอาวันกั๋น โอ้ เป๋นเดือน 2 เดือนกว่าจะแล้วนะครับเนาะ หาบก้าบ่าปะแตกหมดอะ แต่ก็ม่วนนะครับเนาะ วิถีบ่าเก่าบ่าแก่บ้านเฮา ความสามัคคีจ้วยเหลือกั๋น จ้วยกั๋น ฮู้จักกั๋น คุ้นเคยกั๋นหมดบ้านหมดจองนะครับเนาะ บ่าเดี่ยวนี้วิธีก๋านกิ๋นก๋านอยู่ก็เปลี่ยนไป นาใผนามัน ญาติใผญาติมันนะครับเนาะ บ่าฟักก็เปื่อยแล้ว ไก่ก็เปื่อยแล้วนะครับเนาะ แก๋งไปจัดเมินดูครับ บ่าฟักเปื่อยแล้ว เฮาก็เอาตังนี้ได้เลย วุ้นเส้นใส่ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็กิ๋นได้เลย เอาใส่พร้อมกั๋นนี่ปั้มเลย แก๋งฟัก แก๋งแล้วก็กิ๋นเลยนะครับ อั้นบ่ได้ เดี๋ยวมันเส้นน้ำแห้งหมดอะ เรียบร้อย ปิดแก๊สเลยครับ เป๋นไดพ่องครับ น่ากิ๋นก่อครับ แก๋งฟักปี้น้อย ขี้เหล้ายะกับข้าวลำ หัดเยียะหัดทำผ่อเต๊อะครับเด้อ บ่าฟักมันต้องเป๋นบ่าฟักหม่น บ่าฟักเมืองบ้านเฮานะครับเนาะ ถ้าเป๋นบ่าฟักตังตี้เปิ้นขายกั๋น มันเปื่อย มันอ่อนนะครับเนาะ มันบ่เหนียวบ่ลำนะครับ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยผ่อครับ แก๋งบ่าฟักหม่นใส่ไก่นะครับเนาะ ลำแบบสุดยอดครับ อันนี้เป๋นพวงไข่นะครับเนาะ เป๋นตับหื้อเมีย โอ้ กระจิ๊ดไก่ครับ โอ้ แก๋งฟักปี้น้อยมีกระจิ๊ดไก่ อันนี้กระตับเมีย โอ้ เหมาะครับ ใค่ใจ๋กิ๋นนะครับเด้อ น้ำมันแห้งผับๆ <laughs> ใส่วุ้นเส้นหลาย ปี้น้อยมักวุ้นเส้นนะครับเนาะ นะครับ แก๋งบ่าฟักความรักดึงดูดปี้น้อย ขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ ขอบคุณตี้ติดตามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ